専用バッテリー付きだから、これをそこにポイってしまうんじゃないの？だからこっちも、どっかに、
あ、そうだね。
モバイルバッテリー、
モバイルバッテリー。
どっかにモバイルバッテリー。
これはないじゃん。
そうそう。あ、じゃあお店からこれをパクって。
これをか。
いやー、立ちいな。これは立ちい。
ない。
回るコーヒーメーカー。こういうこと。これもいいかもな。アロマセレクト。独自の味わいをセレクト。マイルド、ミディアム、ストロング。
これも多分水の
あ、水がないやつ。
ある。
海外のやつはあれだね。なんかあるのかな。
5年保証。そうすればこれ。
あ、すごい、それ。でもあれがない。
いや、自分のカップ。
コップなんだ。
あ、試しで。
洗いやすい。
ล้างง่าย เอาไหมล่ะ
うん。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 
นี่นะคะเราก็ได้นะคะ เครื่องทำกาแฟนะคะมาแล้วนะคะ ของไทเกอร์นั่นเองค่ะทำไมถึงเลือกอันนี้คะなんでこれをチョイスしたんですか？
デザインと、あとはステンレスのコーン。
เขาบอกว่าเลือกที่ดีไซน์นะคะ แล้วก็ตัว pot มันไม่ได้เป็นแก้วนะคะ ก็เป็นสแตนเลส จริงๆเราเลือกเพราะราคาถูกหรือเปล่า
あ、値段も安かったからね。
นั่นแหละค่ะ จริงๆแล้วประเด็นหลักๆ それがメイン
そうだ。
ประเด็นหลักนั่นก็คือว่ามันราคาถูก จริงๆมันมีหลาย option เนอะที่เราไปดูนะคะ ก็จะมีทั้งที่แบบว่าสามารถใช้กับตัวแคปซูลได้นะคะ หรือว่าใช้กับอะไรนะ อะไรต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งก็ราคาก็จะแพงกว่านี้ไปประมาณ 3-4-5 เท่านะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,000 เยนนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ประมาณ 1,000 แต่ยังไม่ถึง 2,000 บาทนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแกะกล่องตัวนี้กัน เราต้องล้างอันนี้ก่อนนะคะこれ洗うね
そうだね。
เราก็จะต้องมาล้างตัว pot นี่นะคะที่บอกว่าปกติแล้วเครื่องอ๋อลืมบอกไปเครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องกาแฟที่เป็นเครื่องดริปนะคะ ไม่ได้เป็นแบบว่าทำเหมือนกาแฟร้านใหญ่ๆนะคะ ก็แค่ใส่ตัวผงดริปเข้าไปนะคะ แล้วก็ เปิดเครื่องนะคะ แล้วก็กดน้ำร้อนเท่านั้น ซึ่งปกตินะคะ ตัวดริปเนาะมันก็
フィルター1個ついてる。
ตัวดริปนะคะมันตัวนี้นะคะก็จะเป็นโถแก้ว ซึ่งมันก็จะมีข้อเสียนั่นก็คือว่าโถแก้วนะคะ มันจะแตกง่ายนะคะ เราก็เลยเลือกที่เป็นสแตนเลสนะคะ เราก็จะต้องล้างอันนี้เป็นแทงใส่น้ำที่อยู่ด้านหลังนะคะ เราก็จะต้อง ล้างมันก่อน นะคะอันนี้เป็นที่ใส่กาแฟ
あれがないな。
あ、向こう移動する後で。
包丁か。あれですよ。
わい。右の方でしょ。อันนี้เราก็ใส่น้ำนะคะ อันนี้เราเซตน้ำแทงน้ำเข้าไปข้างหลังมีเจเต ปกติการใช้นะคะฟิลเตอร์กาแฟนะคะ เราก็ใส่ไปเลยแต่อันนี้เพิ่งมารู้ว่าเขาจะต้องพับ แบบนี้ก่อน คือคนอื่นอาจจะรู้แล้วนะคะ แต่บ้านเราเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เลย
これは普通。
อันนี้เป็นเหมือนตัวโถที่ใส่ตัวฟิลเตอร์กาแฟนะคะ
こっちとしたな。3杯。
3倍って何枚何倍作れる？
3杯で3杯。まあ1杯でいい。
อ๋อ
3D3 杯。
จะทำ3แก้วเลย ใช่ไหม
そう、3杯。
3แก้วก็ใส่3อันนี้ เหตุผลที่เลือกอันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวฝาด้านบนนะคะ เขาสามารถปรับระดับนะคะ ให้เป็น strong หรือว่า mild ได้นะคะ ก็คือเข้มหรืออ่อนได้นั่นเองどっちする？だって牛乳入れるんでしょ。
うん、じゃあストロング。ストロングで。
แล้วก็เซตเข้าไปนะคะ
フィルターが、
ตกลงเลือก strong นะ เพราะว่าเราจะต้องใส่นมอยู่ด้วย
フィルター。ピ。
เนี่ยこれは何のため？外出すとき？
マグカップ。
マグカップを置くときは、これを置いてマグカップ。
อ๋อ下は熱いから
そうだと思う。うん。
คือเหมือนคิดว่าตัวนี้มันจะทำหน้าที่อุ่นกาแฟนะคะ หลังจากที่เราทำกาแฟแล้ว เวลาที่เราใช้อันนี้ก็ใช้เข้าไปตรงๆได้เลย แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นแก้วนะคะ รองโดยตรงนะคะ เราก็ต้องเอาอันนี้นะคะ คั่นไว้ตรงกลางก่อน อีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่เลือกตัวนี้เพราะว่ามันล้างง่ายนะคะ ก็แค่ถอดฟิลเตอร์ออกมา แต่ว่าอันอื่นๆที่ไปดูอะขั้นตอนที่ถอดออกมาล้างอะมันจะค่อนข้างแบบล้างได้ลำบากนิดหนึ่งต้องถอดยุ่งยากวุ่นวายนะคะこれスタートแล้วเหรอ オンしてもうプンとした
そうだね。オンするともう、プンっていっちゃうんじゃない？いいですか？
うん。ボタンなんかない。オンで終わり。
うん。
นี่เพิ่งรู้นะว่ามันแบบกดปุ๊บก็ออกมาเลย เอ๊ะ แล้วมันจะออกมาเมื่อไหร่ อันนี้คือปริมาณน้ำที่เราใส่ไปที่3แก้วนะคะ เราจะมาดูว่าเขาจะ
あ、ポコポコ言い出した。
มาแล้วมาแล้ว
ポコポコポコって言い出した。うん。
ว่ามันจะใช้หมดเลยไหม ฉะนั้นก็คือเราจะใส่น้ำได้แค่เท่าที่เราจะทำ ถ้าเราจะกินแก้วเดียวเราก็ควรจะใส่น้ำที่ปริมาณ1แก้วเท่านั้นค่ะ
あ、早い。もう一杯分出来上がった。ハンハンハン。
หอมเหรอ
ハン。
เดี๋ยวเราก็ได้มาแล้วนะคะ ร้อนไหม
あ、違う。
熱いอ่ะเทค่ะ อันนี้เราเลือกแบบสตรองใช่ไหม
オン。
เราจะมาดูว่ามันสตรองหรือเปล่า เอ๊ะでも保温でだったらどうでしょうね。オンにしないと。
オンにしとかないと保温にならないから、やっぱだからオンにしっぱなし。
ストロングですか？濃いですか？普通？
うん、濃い。
濃い？
うん、濃いと思
牛乳
う。うん、牛乳入れてちょうどいいぐらいだと思うよ。
入れたらどう？濃い。
ストロング。濃い。
เป็นโยเกิร์ตนะคะที่เขาบอกว่ามันมี จุลินทรีย์ นะคะที่ตัวอะไรนะ BB536 เนี่ย B Face King เนี่ยนะคะมันจะช่วย เรื่องของ Pylori King ช่วยกำจัดเชื้อ H. pylori ในกระเพาะอาหารว่าอย่างนั้นนะคะเราก็สั่งมาแล้วก็ชอบลืมกิน ถ้าเกิดว่ามันดริปเสร็จแล้วนะคะเราก็ยังสามารถที่จะเปิดสวิตช์ต่อไปแล้วเขาเขียนว่ามันสามารถที่จะเก็บความร้อนได้ 15 นาที ก็คิดว่า 15 นาทีเขาน่าจะตัดเอง อันนี้คิดเอาแต่ครั้งเนี้ยปิดไปก่อนเพราะคิดว่ามันจะไม่ตัดนะคะ กลัวฮีเตอร์มันเสีย เสร็จแล้ว
ああ、うまい。
นี่ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ